สองดวงบุตรชายรำพันหา เมื่อสัญญาณการพระพรางเคลื่อนเข้ามา ให้บิดาสุภชัย ไกลจาก กัน ชีวิตพ่อเกิดมา สู้ทาง ทาง ลูกชาวนาจนยาก บากบั่น ฝัน ไม่ได้เกิดบนกองเงิน สัก อนันต์ อยากจะเป็นดาวพราวพัน ต้องดิ้นรน มาเป็นศิษย์วัดเจียงอี อาศัยพระ เกษตรศิระจานุ ชูส่ง ผล ข้าวก้นบาทที่เจือจาน ได้เลี้ยง ตนหนึ่ง ให้หลุดพ้นความรอดตาย วายชิง วางยึดพุทธ ธรรมะ อดทน สู้ หาความรู้ภาคเพียร การศึกษา ไม่เคยอาย ว่าอาซอย อยู่วัดวาง มีหลวงตาปราณีคอยอุ้มชู หนทางที่ลำเค็ญ กลับเห็น สว่าง จนก้าวสู่หนทางอย่างเลิศ รู้ ปริญญาบัตร เข้าคนบ้านสร้างทางครู ออกมาสู่สังคม ด้วยปณิธาน นำการศึกษานอกโรงเรียนสร้างชีวิตเด็กเตี้ยเป็ดมีความรู้ วางไพศาล คว้าโอกาสเทียมเท่า ปรีชาชาญ เหมือนเด็กในเมืองบ้านของสังคม สร้างผลงานโดดเด่น เห็น ประจักษ์ ตอกเสาหลักชาติไทย วิไล สม ตอกชีวิตลูกภรรยา คลายจากปมหนึ่ง ด้วยอุดมการณ์ขอ สุภชัย ดวงตะวันมนพรำแผ่รอบทิศ ความพลัดพรากมาโอบชิด สนิท ไกล ก็กัดกิน ทุกห่วง ของ ดวงใจ ในวันใหม่ที่ไกลห่าง ต่างพบ ภูมิ
ท่านเจ้า